นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี มีแนวคิดและพยายามผลักดันเรื่องเพิ่มค่าตอบแทนของพนักงานจ้างทั่วไป และพนักงานจ้างตามภารกิจของท้องถิ่น เนื่องจากการปฏิบัติงานของกลุ่มนี้ มีลักษณะเป็นการเสี่ยงภัยต่อสุขภาพ เป็นงานที่ต้องอยู่กับสิ่งสกปรก แต่เป็นอาชีพที่มีความสำคัญ เพราะหากไม่มีบุคลากรส่วนนี้ บ้านเมืองคงจะสกปรกไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเฉพาะเทศบาลนครนนทบุรี ที่เป็นท้องถิ่นขนาดใหญ่ เป็นเมืองเศรษฐกิจมีความหนาแน่นของบ้านเรือนกว่า 150,000 หลังคาเรือน มีปริมาณขยะกว่า 400 ตันต่อวัน ตั้งแต่เวลาตี 3 ของทุกวัน พนักงานกวาดและเก็บขนสิ่งปฏิกูล จะออกปฏิบัติงานไปตามชุมชนต่างๆ ตามที่กำหนดนัดหมายวันทิ้งขยะในแต่ละจุด ทำให้หน่วยงานขาดแคลนบุคลากร และนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทางคณะกรรมการกลางเทศบาล เห็นชอบอนุมัติเงินเพิ่มสำหรับพนักงานผู้ปฏิบัติงาน ที่มีลักษณะเสี่ยงภัยและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มนับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งแรก ที่ได้ดำเนินการจ่ายเงินเพิ่มสำหรับพนักงานจ้างผู้ปฏิบัติงานที่มีลักษณะงาน เป็นการเสี่ยงภัยต่อสุขภาพ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 เป็นต้นไปสำหรับอัตราการจ่ายเงินเพิ่มแบ่งเป็น 3 กลุ่มได้แก่ งานขุดลอกท่อระบายน้ำ ขับรถบรรทุกสูบ ดูด หรือขนถ่ายสิ่งปฏิกูลมูลฝอยติดเชื้อ งานประจำรถสิ่งปฏิกูล อัตราเดือนละไม่เกิน 2,500 บาท งานขับรถบรรทุก เรือบรรทุกเก็บขยะมูลฝอย หรือรถตักขยะมูลฝอย และคนงานประจำรถและเรือขยะบรรทุก อัตราเดือนละไม่เกิน 2,000 บาท งานจัดเก็บและกวาดขยะมูลฝอย รวมถึงผู้ปฏิบัติงานที่ประจำศูนย์ หรือหน่วยกำจัดขยะมูลฝอย อัตราเดือนละไม่เกิน 1,500 บาท เชื่อว่าจะสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กลุ่มงานที่ไม่น่าอภิรมย์นี้ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน